เนี่ยมิดมิดไอ้เก้าอี้นะ
โอ้ ขึ้นเยอะเหมือนกันนะตาเนาะ และนี่คือน้ำลงแล้วใช่ไหมคะ
นี่น้ำลงอยู่
ค่ะแล้วนี่
อืม
ขึ้นตอนเย็น
น้ำ แล้วน้ำขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาเป็นอาทิตย์แล้วยังหรือว่ายังไงคะตา
เพิ่งเพิ่งขึ้น ถึงนี่ได้สองวัน
อื
อืม
ตรงนั้นก็มาแตะแตะแถวนั้นน่ะ
ม
พอมาก็คือน้ำเขาจะมาตอนเย็น
ครับ
อืม เพิ่งมาได้สองวันนะตานะ ค่ะ
อันนี้ตาก็เหมือนเดิม ต้องยกของ
ต้องต้องอุดต้อง
อ๋อต้องอุดใช่ไหมฮะ
ต้องต้องเอาไอ้แผ่นเหล็กเสียบ
อืม
อืม แผ่นเหล็กยังไงคุณตา
แผ่นเหล็กตอนนี้มันมาด้านหลังเพราะว่ามันเข้าของมันมาด้านหลัง
อืม
โอ้ กันไว้อย่างดี
อืม
ถ้าถ้าแผ่นใหญ่ก็ถึงนี่เลย
มันอยู่ที่ระดับน้ำถ้าน้ำมามากมาน้อยใช่ไหมตา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตาก็จะดูระดับน้ำ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเสียบแบบนี้
อ๋อถ้ามาขึ้นสูงกว่านี้เราก็ต้องเตรียมอ๋อ อืม
ก็เตรียมตัวไว้ตลอดเลยนะตานะ
อ่า เนี่ยต้องต้องเสียบแบบเนี้ย
แล้วก็ซิลิโคนอัด
แบบนี้ อ่า
อืม
มิดนะมิดที่นั่ง
เนี่ยนะ
นะแค่นั้นแหละ เมื่อคืนเนี่ยนะ
โหเกือบเข่าเลยนะตานะ
<laughs>
แล้วมองดูปีนี้เป็นไงตาน้ำมันจะมาไหม
มันมันเพิ่งจะมาได้สองวันเองอะ
อืม
ยังเหมือนเขาว่ามันยังมาไม่ถึง
อืม น้ำเหนือนะตานะ
ครับครับ
อืม
เนี่ยมาไม่ถึงยังขึ้นขนาดนี้นะตา
ของคุณตา
ถ้ามาถึงจะขนาดไหนเนี่ย
ก็เตรียมความพร้อมอะไรบ้างครับคุณตา อย่างเมื่อวาน
ก็เตรียมความพร้อมก็เอาโต๊ะ เอาโต๊ะมาลองตีนตีโต๊ะอันนั้นให้มันสูงขึ้นให้ให้พ้นขอบเนี้ย
ครับ อืม
ก็เอาของเทินเทินเทินไว้
อืม
อืม
ยกของขึ้นที่สูงเลยนะตานะ
อ่าทำได้ทำได้แค่นั้นนะ
กลัวเหมือนจะมาปีห้าสี่ไหมคุณตา
โอ้ไม่คงไม่ถึงนะคงไม่ถึง
อืม น้ำมันจะมาเดือนไหนตาเดือนเดือน
นี่แหละนี่แหละเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ย
อื
สามเดือนเนี่ย
ม
แต่ปีนี้ตาเข่าแล้ว
มัน มันไม่เยอะเหมือนปีห้าสี่อะ ปีห้าสี่เยอะกว่า
สำเริง น้อยยมเหรอคะ
ตอนเย็นก็ ประมาณห้าโมงอะขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
ห้าโมง มันไปหยุดเอา สี่ทุ่ม
อืม
สี่ทุ่มแล้วก็ลง
ห้าโมงเย็น
นะ
สี่ทุ่มลง
สี่ทุ่มแล้วก็ลง
ลงแล้วจะขึ้นอีกทีตีห้า
ก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนวันเนี้ย
ครับ
เย็นพบนี้
อืม
ก็เริ่มขึ้นใหม่
อืม
เป็นอย่างนี้ เป็นอาทิตย์ นอกนอกจากจะเปลี่ยนเป็นกลางวันมั่ง
อืม
อะไรเงี้ย แล้วแต่ข้างขึ้นข้างแรมมั้ง
อืม
ผมพูดอะไร
น้ำจะลงช่วงประมาณกี่โมง
เมื่อคืนใช่ไหมตาอืม ผมมาถึงนี่เลยนะ บองบองบองบอกสัญลักษณ์ว่าน้ำเริ่มมาใช่ไหมตา
อันนี้จะแตะ ขั้นที่สองขั้นที่สองมิด
บันไดขั้นที่สอง
อืม
มิด
เริ่มไหมตาก็เริ่มเริ่มยกแล้วใช่ไหม
อันนี้ การสวะอันนี้การสวะมันมันเข้าไปถึง สวะคือ
อืม
เศษที่นู่นเศษที่นี่มันเข้าไปถึงเลยเอาแนวกั้นไว้
ค่ะ
แต่ก็ตาก็เริ่มขนขนแล้วใช่ไหมเริ่มขน
จะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ นะ
อ๋อคนนั้นเขาไม่อยู่แล้วคนที่ทำของอะไรที่เราอยู่ข้างล่างก็เริ่มมีบ้างค่ะก็เริ่มทยอยเก็บ
อืมเริ่มยกขึ้นแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะเริ่มยกขึ้น
ค่ะ ที่เรามาถึง
มาทำกันข้างบน
อืมอย่างเมื่อคืนมาถึงถึงไหนครับคุณคุณป้า
เมื่อคืนเหรอคะ
ครับ
ก็เกือบถึงเนี่ยค่ะ
อ้าวโหเขาเยอะเหมือนกันเนอะ
เกือบถึง ใช่ค่ะเกือบถึง
น้ำมาได้กี่วันแล้วคะคุณป้า
เพิ่งจะมาเยอะ เมื่อคืนเนี้ยค่ะเยอะ
วันสองวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้คือทางเราก็คนในชุมชนก็เตรียมยกของขึ้นหมดแล้ว
ใช่ค่ะก็เริ่มเริ่มเตรียมกัน ไม่ค่ะเลาะมาทางโน้นมาประมาณนี้
เอาตรงนี้เป็นคลองเหรอฮะ
ใช่ค่ะมันจะมีคลองอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ อืม ถ้าคลองน้ำขึ้นมามันก็เข้ามาตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ที่ที่วุ้นอยู่แต่ว่า
อ๋อ พี่ผู้หญิงไป
ผู้หญิงไป
อ๋อนี่พี่ผู้ชายไม่อยู่อะไปไหนล่ะ
เขาออก
สบายดี
ครึ่งครึ่งครึ่งถนนเนี่ย
อืม
ยังไม่ท่วมถนนนี่นะ
แปลว่าน้ำเริ่มมาแล้วใช่ไหมคุณยาย
อ่าเริ่มมาก็มาได้สองวันแล้วแต่เขาลงนะ
ครับ
มาแล้วก็ลงมา
อื ม
แต่เดี๋ยววัน สองอีกวันที่หนึ่งที่สองอะไรเนี่ยว่าจะเยอะหน่อยเดี๋ยววันนี้จะดูสิ
อืม อืม
แต่ยังไม่ท่วมเนี่ย
ครับอย่างคุณคุณป้าอยู่นี่มีความเตรียมพร้อมยกของอะไรไว้ที่
บ้านป้าท่วมมันก็ท่วมแค่ตรงเนี้ยมันไม่เข้าบ้านแต่หลังหลังหลังต่อไป
อ๋อ
ท่วม
อืม
ก็คือยก
ทุกปีนะ เคยท่วมท่วมแต่ก็ย้ายมานี่หลานอยู่
ครับ อืม
แต่ร้านแต่บ้านนี่ที่ที่ทำใหม่นี่ไม่ท่วม
ครับ อืม
แต่หลังหลังเก่าที่เคยอยู่น่ะท่วม
อืม
บ้าน
ปีนี้คาดว่าน้ำจะมาเยอะไหมคุณยาย
ฮะ
ปีนี้คาดว่าน้ำจะมาเยอะไหม
ก็คงจะไม่มากเท่าห้าสี่อะมั้ง
อืม
ว่าปีกายปีก่อนนะมันท่วมถนนเนี่ยนะแต่มัน
ครับ
ก็ยังเดินได้นะแต่มันก็ลำบากนะน้ำมันมันมันต้องใช้เรือนะเรือก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
อืม อื ม อืม
ท่วม